การใช้คำในภาษากรีกจะแบ่งแยกเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือประเภทชาย เขาจะใช้คำว่า ο ประเภทที่ 2 คือประเภทหญิง เขาจะใช้คำว่า η ส่วนประเภทที่ 3 คือประเภทกลาง เขาจะใช้คำว่า το ในภาษาไทยเลขหนึ่งก็คือเลขหนึ่ง ไม่ว่าเราจะเอาไปใช้ที่ไหน เลขหนึ่งก็จะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในภาษากรีกถ้าเราเอาเลขหนึ่งมาใช้ในประเภทชาย เราต้องเรียกเขาว่า ένας ซึ่งถ้าเรานำเอาเลขหนึ่งไปใช้ในประเภทหญิง เราต้องเรียกเขาว่า μία แล้วถ้าเราเอาเลขหนึ่งไปใช้ในประเภทกลาง เราจะต้องเรียกเขาว่า ένα จะยกตัวอย่างอย่างเช่น ผู้หญิงหนึ่งคน เราจะต้องเรียกว่า μία γυναίκα ผู้ชายหนึ่งคน เราจะต้องเรียกว่า ένας άντρας ส่วนกล่องหนึ่งกล่อง เราจะต้องเรียกเขาว่า ένα κουτί การใช้เลขหนึ่งในภาษากรีก มันต้องแปลงไปตามประเภทที่เขามีไว้ เราต้องใช้ให้ถูกต้อง ลองใช้ดูนะคะ คำแบบไหนที่เป็นคำประเภทชาย คำประเภทชายเขาจะใช้พูดถึงผู้ชาย จะยกตัวอย่างอย่างเช่น ο δάσκαλος ซึ่งเป็นครูผู้ชาย ο γιατρός ซึ่งเป็นหมอผู้ชาย ο μανάβης ซึ่งเป็นผู้ชายที่ขายผักผลไม้นั่นเอง ถ้าสังเกตคำ คำประเภทชายจะลงท้ายด้วยตัว σίγμα τελικό ซึ่งก็คือตัว S ที่เรารู้จักนั่นเอง และคำประเภทชายอาจจะไม่ได้ใช้กับผู้ชาย แต่มันจะลงท้ายด้วย S และขึ้นต้นด้วย O เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ο καναπές ที่แปลว่าโซฟา นั่นคือคำประเภทชาย คนกรีกจะใช้คำว่า η เรียกผู้หญิง ถ้าผู้หญิงคนนั้นชื่อกาเตรีนา เขาจะเรียกผู้หญิงคนนั้นว่า η Κατερίνα ถ้าผู้หญิงคนนั้นชื่อมาเรีย เขาจะเรียกผู้หญิงคนนั้นว่า η Μαρία เขาต้องใช้คำว่า η นำหน้าในการใช้คำเกี่ยวกับผู้หญิง เพราะคำเหล่านี้คือคำประเภทหญิงนั่นเอง คำประเภทหญิงถึงแม้ว่าจะไม่ใช้เกี่ยวกับผู้หญิง เราก็จะต้องขึ้นต้นด้วย η และจะลงท้ายด้วย e หรือ r เป็นส่วนมากนะคะ จะยกตัวอย่างอย่างเช่น η μπανάνα ซึ่งแปลว่ากล้วย Η κασετίνα ซึ่งแปลว่ากล่องใส่ดินสอ Η γόμα ซึ่งแปลว่ายางลบ คำเหล่านี้ถ้าคนรู้จักตัวอักษรกรีก มันจะขึ้นต้นด้วย อี อีตา และจะลงท้ายด้วย อี อีตา หรืออัลฟาเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าคนไม่รู้จักตัวอักษรกรีก สามารถสังเกตด้วยการฟังคำ จะขึ้นต้นด้วย E จะลงท้ายด้วย E จะขึ้นต้นด้วย E จะลงท้ายด้วย R คำประเภทหญิงก็จะประมาณนี้นะคะ